สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับประจำวันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมก๊อฟ ณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอรานะครับวันนี้พบกับภาพของบรรยากาศตลาดที่ถือว่าดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับภาพของตลาดเองก็อยู่ในลักษณะของการที่ส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะก็อยู่เป็นแดนบวกซะส่วนใหญ่ตลาดดาวโจนส์เองก็มีการบวกขึ้นมาเล็กๆหลังจากที่ปรับตัวลงไปในช่วงแรกแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่อง NASDAQ ฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับเอเชียเหนือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีมีในโซนบ้านเราเนี่ยถือว่าแกว่งตัวค่อนข้างที่จะ underperform สักนิดหนึ่งนะครับฟิลิปปินส์ลบลงไปนะครับอินโดลบลงไปบ้านเรายังยืนบวกได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่ปรับตัวลงไปแรงในช่วงก่อนหน้าสำหรับตัวของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับภาพของบ้านเราเองในเชิงเทคนิคเองเนี่ยมันก็ปรับตัวลงไปแถวบริเวณ 1,650 แล้วก็มีจังหวะในการกระตุกหลุดลงไปบ้างนะครับแต่ก็มีพยายามในการที่ดีดตัวกลับขึ้นไปได้บ้างนะครับก็ยังถือว่ายังโอเคนะคือแดนเนี่ยมันเป็นแดนที่ upside ไอ้ downside เนี่ยมันเริ่มมีความจำกัดมากๆแล้วนะครับมันเริ่มมีความจำกัดมากๆแล้วก็ downside มันลดลงไปมากๆแล้วฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าน่ากลัวอะไรแล้วหลังจากที่มันปรับตัวลดลงไปผลประกอบการที่เราประกาศออกมาถึงแม้ว่าแย่กว่าคาดเองเนี่ยหลายๆตัวที่มันแย่มันก็ออกมาค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ออกมาแล้วตลาดรับไปบ้างแล้วในบางส่วนนะครับถ้าในกรณีของเมื่อคืนนี้เองคีย์หลักเองที่อาจจะต้องพิจารณาติดตามกันก็จะเป็นเรื่องของ ภาพของตัวเลข ค้าปลีกของสหรัฐเองเนี่ยที่ออกมามากกว่าที่ตลาดคาดเลยคือตลาดเนี่ยคาดไว้ที่ระดับราวสัก 2% จากที่เป็นติดลบนะครับแล้วก็ ออกมาได้ 3% เห็นภาพของการขยายตัวได้เต็มที่มากขึ้นนะครับตัวEmpire Manufacturing เองก็ออกมาเนี่ยเหลือแค่หดตัว 5.8 นะครับจากเดือนก่อนหน้าที่หดตัวลดลงไปค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตลาดคาดไว้ว่ามันจะฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังหดตัวที่ระดับราวสัก 18 นะครับมันก็เลยเป็นภาพของการที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริโภคเองแล้วก็ในเรื่องของการผลิตเองเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพของการที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นฉะนั้นโอกาสที่มันจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเนี่ยมันก็ถือว่าอาจจะรอดพ้นไปได้ภาพโดยรวมเองมันก็เลยถือว่าเป็นทิศทางที่ดูดี แต่ในอีกแง่หนึ่งนะในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าภาพตัวเลขที่มันออกมาดูดีขนาดนี้นะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันโอเคนะมันไม่ได้แย่นะแต่เงินเฟ้อมันลดลงก็ช้ากว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับก่อนหน้านี้ที่เงินเฟ้อมันออกมาแค่ราว 6.4% ตลาดคาดไว้ 6.2% ก็ถือว่าออกมามากกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้นะครับมากกว่าที่ตลาดคาดแต่ยังเป็นภาพของการลดลงต่อเนื่องนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ทำให้กังวลว่าเอ้ยแบบเนี้ยเฟดก็อาจจะ ยังต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปหรือเปล่านะครับเนี่ยอาจจะยังขึ้นแรงไปหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะเป็น key หนึ่งที่มันยังเป็นปัจจัยที่ยังจำกัดตัวของ upside ของตลาดได้พอสมควร ถ้าดูที่ CME Fed Watch 2 ก็จะเห็นว่าโอ้ยตอนนี้ตลาดคาดเลยว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% เนี่ย3ครั้งนะครับ ขึ้นไปสู่ระดับราว 5.5% แล้วก็จะยิงยาวค้างไปจนถึงสิ้นปี ฉะนั้นเนี่ย key ตรงนี้มันเลยเป็นลักษณะที่แบบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูอาจจะเป็นลักษณะที่กดดันภาพรวมตลาดได้อีกนะครับ พอคาดการณ์ของดอกเบี้ยเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรนะครับ คือเราจะเห็นภาพของทิศทางของ Dollar Index เองเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วพยายามจะขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งถ้า Dollar Index ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีนะครับต่อตัวของทิศทางตลาดในภูมิภาคนะครับต่อตัวของทิศทางราคาสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันจะดูแย่ไปหมด ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันพยายามจะขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่อีกแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราดูทางตามกราฟเองเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็แกว่งตัวด้านข้างแล้วตอนนี้มันเริ่มจะฟื้นตัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับมันก็จะดูไม่ดีในแง่ของ fund flow เลยหลักๆเลย ถ้าเรามาดูตัวของค่าเงินบาทจะเห็นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ย ค่าเงินบาทดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับจากเดิมที่แกว่งอยู่มา32กว่าเนี่ยดีดมาทีเดียวอยู่ที่38 33.8นะครับดีดขึ้นมาอีกทีตรงนี้เมื่อวานไป test 34.5 แล้วก็มีโอกาสในการที่จะค่อยๆเร่งขึ้นอีก ตอนนี้แนวต้านของค่าเงินบาทหลักๆ มันจะอยู่ที่มาโซนสัก 34.8 บวกลบแถบบริเวณนั้น นะครับฉะนั้นก็ ภาพรวมของ fund flow เองมันถือว่า มันเลยดูยังไม่ดีอยู่นะครับ ถึงแม้เขาจะขายไปเยอะก็ตาม แต่มันก็ยังถือว่ายังดูไม่ดีอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ ในระดับหนึ่งเลยฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยไอตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่กดดันตัวของทิศทาง fund flow ได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ตัวของ อีกตัวหนึ่งคือ US Bond Yield เองเนี่ย Bond Yield ก็เร่งขึ้นต่อเนื่องนะครับเนี่ย10 ปี 2 ปีเนี่ยปรับตัวฟื้นขึ้นมาต่อเนื่องตอนนี้ไปอยู่ที่มาโซน 3.78%หรือ 3.8%บวกลบแล้ว นะครับ มันก็จะเป็น key ที่ว่าโหถ้าตัวของ bond yield มันเริ่มกลับขึ้นมาฟื้นให้อัตราผลตอบแทนที่ดีเนี่ยนะครับในอัตราที่ 3%กว่า ในขณะที่หุ้นเนี่ยฟื้นขึ้นมาดูในระดับที่ค่อนข้างตึงตัวแล้ว เหตุไฉน fund manager บางท่านจะไม่เอาเงินไปลงในบอลพวกนี้บ้างเรานะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะที่อาจจะถ่วงนะครับหรือว่าถ่วงความน่าสนใจนะครับของตลาดหุ้นกับตัวของทิศทางที่เป็นราคาสินทรัพย์เสี่ยงแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ท่านก็จะดูถือว่ามันยังถือว่า sentiment เนี่ยมันเลยเป็นพันทั้งบวกเป็นทั้งลบสลับกันไป ไม่ได้เป็นภาพที่แข็งมาแก่งมากมายนะเท่าไหร่ แต่ถ้ามาดูที่ตัวตลาดบ้านเราเองมันก็ลงมาอยู่ในจุดที่มัน downside จำกัดแล้วอะอยู่บนเส้นแนวโน้มขาขึ้นและใกล้ๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วแหละ มันคือมันลงมาระดับแล้ว เหลือแต่ตอนนี้ให้เขาพักแกว่งตัวด้านข้าง มันคงยังไม่ได้รีบขึ้นนะ อาจจะแกว่งด้านข้างตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาทีละ step ทีละลำดับก็เป็นไปได้ นะครับ ส่วนผลประกอบการในหลาย ๆ ตัวที่ออกมาค่อนข้างแย่เนี่ย ผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่า เราพยายามมองหาตัวที่มันจะแย่ไปแล้วในปีที่แล้วแล้วมันจะฟื้นขึ้นได้ดีในปีนี้นะครับอาทิเช่นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่รายงานผลประกอบการออกมาไม่ดีเนาะแต่ว่าเราต้องเห็นตั้งแต่ไตรมาส 1มันก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยลงมาก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อลงมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มพยายามฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วก็อาจจะมีย่อบ้างตามภาวะตลาดก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารเองก็ตามที่ว่าผลประกอบการดูไม่ดีฟันโฟในการขายทิ้งบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเราดูผลประกอบการในปีนี้มันก็จะค่อยๆโตโตโตต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงเรื่อง NPL บ้างนะครับหลังจากที่ตัวของธนาคารประเทศไทยเองเขาก็มีการปลดพวกของนโยบายที่ช่วยเหลือออกไปเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะโดนรับผลกระทบไปบ้างส่วนหนึ่งแต่ผมว่าถามว่าโดยรวมแล้วดอกเบี้ยเราก็ยังขึ้นเศรษฐกิจเราก็ยังค่อยๆฟื้นตัวฉะนั้นจึงลงมาก็เป็นโอกาสในการค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมแต่ไม่จำเป็นต้องรีบนะค่อยๆทยอยเก็บไปกลุ่มปิโตรเคมีก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆก็น่าสนใจผลประกอบการออกมาแย่หมดเลยนะครับ3ตัวนี้ออกมาแย่หมดเลย STC PTGC นะครับพวกนี้ออกมาแย่หมดเลยนะครับแล้วก็ แต่ถ้าเราดูตั้งแต่ช่วงเนี้ยไตรมาส 1เราจะเห็นว่าสเปรดปิโตรเคมีมันก็เริ่มถ่างขึ้นความต้องการใช้ปิโตรเคมีจากจีนเปิดประเทศก็กว้างขึ้นราคาน้ำมันนะครับที่เป็นตัวของนาฟตาพวกเนี้ยที่มันจะไปทำนาฟตาที่น้ำมันดิบ มันก็ทรงๆตัวแล้วฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็เป็นสายในการสะสมได้นะครับก็ไม่ได้มีอะไร นะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับหลักๆก็ต้องติดตามตัวเลข GDP ต่อนี่ก็เป็นคีย์สำคัญนะ ถ้าออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดนี้อันนี้อาจจะเจอกระทุ้งได้ทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเอาไหวคาดไว้ไตรมาส 4 อยู่ที่ 3.5% นะครับ Q on Q จะอยู่ที่ 0.6% นะครับตอนนี้ที่ตลาดคาดเอาไว้นะครับซึ่งมันจะทำให้ทั้งปีมันอยู่ที่ระดับ 3.2% ซึ่งโอเคไม่น่าเกลียดเลยสำหรับตลาดบ้านเราสำหรับบ้านเราสำหรับประเทศเราไม่น่าเกลียดนะก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้เต็มที่มากขึ้นแล้วปีนี้ก็มีโอกาสในการฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องแต่ถ้ามันต่ำ3อ่ะอันนี้อันตรายนะครับฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันวันนี้เราก็แนะนำตัว PTG ตัว GPSC นะครับก็เป็นสายสะสมนะ ย่อลงมาหาบริเวณ EMA 10 วันแล้วก็เนี่ยมันก็พยายามยืนได้อยู่ยืนไหวอยู่ก็เป็นสายในการทยอยซื้อสะสมไปสำหรับตัว PTG ตัวของ GPSC นะครับก็ทยอยเก็บไปได้สำหรับตัว GPSC เก็บสะสมไปนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเค นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณป่านนะครับสวัสดีคุณแมนด้วยนะครับสวัสดีคุณอธิภานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คำถามแรก CH ดูดิแรง นะฮะ แรงทะลุนรก แรงขึ้นแรงลงแรงนะครับผมมันเล่นแบบน่ากลัวมากเลยเนาะคือมันเบรกผ่านไปเปี้ยงแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วทิ้งมาแบบ2วัน3วันเนี่ยขึ้น3วันทิ้ง3วันอ่ะแต่ทิ้งแรงกว่า นะครับคือแบบโห เล่นโหดมากเนาะ แต่ว่าจริงๆผมว่า downside มันเริ่มจำกัดมากๆแล้วเนี่ยลงมาแถบโซนเนี้ยมันมีโอกาสในการเด้งได้แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าจะเด้งไกล นะครับผมว่ามันขึ้นมาเนี่ยไปต่อไหมผมว่ายังมีโอกาสในการ rebound นะหา EMA 10 วันอ่ะมันยังพอไปได้อยู่ครับบริเวณโซน 4.12 4.14 บวกลบแถบบริเวณนั้นยังพอไปได้จุด stop loss คือราคาปิดเมื่อวานนี้ราคา low เมื่อวานนี้ 3.92 ห้ามราคาต่ำกว่าหรือถ้าแย่ๆเลยคือโซนบริเวณ 3.84 ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับสำหรับตัว CH ก็พอได้แบบ rebound พอได้ rebound ขึ้นมาบ้างแรงเกินไปเร็วแรงเกินไป MTC จริงๆจุดนี้เป็นจุดในการที่เล่น rebound ได้นะแต่ว่ามันแค่การ rebound ต้องบอกงี้เลยว่ามันเป็นแค่การ rebound เท่านั้นราคาเนี่ย คือมันตั้งแต่ตอนนี้มันเบรกไม่ผ่าน อยู่ในกรอบที่เป็นทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงนะแล้วก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านได้ แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมารอบนี้ก็จะไปเจอเนี่ยพอลงมาก็ไป test แนวต้านไอ้แนวรับที่เป็นกรอบทิศทางแนวโน้มขาลงระยะสั้นก็อาจจะมี rebound บ้าง rebound ก็ได้ถึงมันกึ่งกลางครึ่งแท่งแดงเมื่อวานนี้นะครับ36 บาทบวกลบ35บาท75ได้แค่นั้นแหละ ยังไม่ได้อะไรคือตัวนี้เดี๋ยวต้องรอให้มันลงมาอีกทีนึงอ่ะแล้วไม่ต่ำกว่าโซน33 32.5 มันจะเป็นการยก low ในภาพ weekly มันจะดูดีแต่ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันจะย่อลงมาได้ลึกถึงเท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็ จังหวะซื้อยังไม่มาก็รอจังหวะให้มันลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ไม่ต่ำกว่าโซน30เนี่ยไม่ต่ำกว่า low ของ weekly นะ33 32.5 บาทถือโอเค พวกนี้กลุ่มที่เป็นพวกของกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกหนี้พวกอะไรหลังจากที่มันรายงานผลประกอบการออกมานะครับพวก กลุ่มตระกูลเจมาอะไรด้วยเนี่ยสัญญาณพวกนี้มันยังมีค่อนข้างสูงมันเลยทำให้แบบ คีย์ตอนนี้มันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทิสโก้ ขึ้นไปแล้วเริ่มลงแล้วครับหาแนวรับกันดีกว่า อ้าวรับแรกพอดี100 บาทนะครับ100 บาทเป็นแนวรับแรกถ้ายืนไหวโอเคถ้ายืนไม่ไหวอยู่ที่97 บาทนะครับอันนี้เป็นแนวรับแรกนะนี่คือแนวรับแรกนะครับถ้ายืนไหวโอเคยืนไม่ไหวจบนะฮะก็คือลงมาที่97 บาท นะครับ CKP โหโดนทิ้งตบลงมาแล้วนะครับสำหรับตัว CKP ตอนแรกเหมือนจะฟอร์มตัวได้ดีนี่โดนขายลงมาเลยอ่ะ โดนขายลงมาเลยค่อนข้างเยอะ ราคาลงมา จริงๆ CKP กับไอ้นี่เล่นคล้ายๆกันได้นะครับกับกันกุลเนี่ยคือห้ามต่ำ4บาท นะครับไม่ต่ำมีโอกาสในการ rebound กลับขึ้นได้แต่ว่า rebound กลับก็คือได้กลับขึ้นมาถึงโซนบริเวณนี้ 4.5 บวกลบแถบบริเวณนั้น นะครับสำหรับตัว CKP โดนทิ้งมาแหละผมว่าเรื่องงบเรื่องอะไรด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คงโดนตบลงมานะครับแบบมันลงมาและระดับหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมี rebound กลับขึ้นได้บ้างแต่ว่าก็ยัง ถ้ามันลงมาแบบนี้จริงๆแปลว่ามันยังไม่ได้ไม่น่าจะรีบขึ้นแล้วแหละคงจะแบบแค่ rebound นะครับ Forge รับเท่าไหร่ดี ตรงนี้แนวรับก็จะอยู่ที่เบอร์ EMA 200 วันนะตั้งแต่หลุด10วันมาก็แนวรับอีกที200วันเนาะแล้วก็หลีดขึ้นไปรอบนึงนี่ลงมาก็200วันครับก็จะเป็นแนวรับ ถ้าหลุดปุ๊บก็ cut นะฮะหลุด39บาทก็ cut นะครับไม่หลุดก็เด้งกลับขึ้นต่อนะครับตัวของ Forge KCE จริงๆตรงนี้เป็นแนวรับนะฮะเส้นแนวโน้มขาขึ้น ตรงนี้ก็ต้องเสี่ยงรับแล้วถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยหลุด low เมื่อไหร่นะฮะ low เนี่ย low ตรงนี้นะ low ก็คือ 46.5 บาทก็ cut ทิ้ง นะครับหลุดอีกทีนึงก็ลงมาที่ 44.5 นะครับ Wise โอ้โห Wise หลุด10วันปุ๊บนี่ยาวเลยฮะอีกทีนึงแนวรับอยู่แถบโซนนี้ จริง10บาทนี่เป็นแนวรับนะเป็นจิตวิทยาแนวรับทางจิตวิทยานะถ้ายืนไหวก็ถือโอเคแต่จริงๆ10บาทเนี่ยรับได้แล้วก็จุด stop loss อยู่ที่บริเวณ9.75 บาทนะครับ สำหรับตัว Wise AU ครับที่อยู่แถบนี้รับได้ครับเป็นจังหวะในการสะสมอยู่แล้วก็หลุดบริเวณ 11.60 บาท cut ทิ้งนะ OR เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาบ้างแล้วมีปริมาณการซื้อขายถือว่าโอเคโดดเด่นนะแต่งบก็ยังดูไม่ค่อยดีจริงๆสะสมได้แต่ว่าเหมือนเดิมนะ สะสมแบบถือยาวๆก็สะสมไปแต่มันคงไม่ได้รีบขึ้นอะไรเงี้ยช้าๆของมัน สวัสด์ก็ลงมาแล้วนะครับตัวแถบเนี้ยจริงๆมันยืนยังเป็นแนวยืนที่ยังโอเคอยู่ครับแถบเนี้ย52.75 บาทถ้าหลุดอ่ะอันนี้อันตรายถ้าไม่หลุดมีโอกาสเด้งกลับได้สำหรับตัวสวัสด์ นะครับ และบีดก็เหมือนเดิมฮะยังไม่ได้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อยังทรงๆอยู่ก็ยังไหลๆลงมาอยู่ นะครับ ฮาน่าก็ยังไม่น่ารีบเก็บอะไรครับจังหวะนี้จะเป็นจังหวะในการพักไม่จำเป็นต้องรีบฮะสำหรับตัวฮาน่า รอให้มันลงมากระแทกลงมาแรงๆกว่านี้อีกทีหนึ่งก่อนดีกว่าผมว่ามันจะต้องพักของมันบ้างไม่จำเป็นต้องรีบเลย นะครับKC ไปแล้วเนอะ K-Bank ตอนนี้แนวรับอะพอมันหลุดไอตัวนี้ไปแล้วนะครับเนี่ยมันล่าสุดเมื่อวานนี้มันหลุดไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยแนวรับมันก็ต้องปรับใหม่มันจะไม่ได้ขึ้นดีเท่าไหร่ละมันจะกลายเป็นว่ามันจะลงมันแล้วรับอยู่ตรงนี้ 139.5 บวกลบนะครับนั่นคือแนวรับ นะครับสำหรับตัว K-Bank F Smart ยับเยินนะ ลงมาเนี่ยอยู่ที่แนวรับอยู่ที่โซนบริเวณ13 บาทนะครับ ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยก็ลงมาที่บริเวณ12 บาทนะครับสำหรับตัวของ F Smart นะแต่มีโอกาสลงมาอยู่เหมือนกันนะ เป็นเล่นไป มีโอกาสลงมาถึงประมาณ 12 บาทเนี่ย 12 บาทกว่าเนี่ยนะครับ จุด stop loss ตอนนี้ถ้าจะลงรับอ่ะ จริงๆมันรอรับจังหวะในการเข้ารับได้ต่ำกว่า 13 เนี่ย แล้วให้ตั้ง stop loss ไว้ที่ 12 บาท ถ้าหลุดปุ๊บก็ cut ทิ้ง นะครับ อิชิ ปาทิ้งก่อนไหมคะ อิชิผมว่าไม่น่ารีบปาเท่าไหร่ แต่ว่า ผมคาดว่า โอกาสในการที่จะขึ้นไป test แถบ 12.7 มันเริ่มยาก ฉะนั้นเนี่ย ปาทิ้งไหมก็ไม่กี่ช่องเนอะ 12.4 2.5 ดักขายได้ดีกว่า พอมีจังหวะในการเด้งขึ้นไปขายได้อยู่นะครับสำหรับตัวอิชิก็ขึ้นไปเด้งแล้วก็ขายทิ้ง นะครับ เพราะว่า มันมีความเสี่ยงอะที่มันจะเป็น divergence นะครับในภาพ weekly สำหรับตัวอิชิ นะครับฉะนั้นขึ้นมาในโซนด้านบนเนี่ยใกล้ๆ high ขายทิ้ง แต่ไม่รู้ว่ามันจะถึงไหมนะ แต่ขึ้นมาก็มีความเสี่ยงเป็น bearish divergence สูง ITC สายสะสมนะครับ ก็ตัวนี้เคยเรียนหลายรอบแล้วว่าจะซื้อตัวนี้ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อ แล้วก็อย่าคาดหวังการเล่นแบบแรงๆขึ้นไป ให้รอจังหวะย่อตัวแล้วค่อยรับ แล้วค่อยเป็นสายสะสมไปสำหรับตัวนี้นะ iTel ตัวนี้ นะครับ ก็ย่อลงมาจริงเก็บสะสมได้นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ไม่เนี่ยมันเล่นแรงเกินไปแล้วก็รอให้มันย่อ ถ้ามีอยู่ก็ถือได้สบายๆนะครับ OSP ก็เหมือนกันไม่ต้องเร่งอ่ะไม่ต้องไล่ครับ รอให้มันย่อลงมาเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีย่อ ครับน่าจะมีอ่อนลงมาอีกระลอกหนึ่งอ่ะ30 บาท 29 บาทจุด5จะได้เห็นนะครับฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบฮะมันแค่กระตุกขึ้นไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไร นะครับ CBG เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะคือขึ้นไปแล้วก็ติดแนวต้านละ ติดแนวต้านเดี๋ยวก็ต้องย่อลงมาใหม่ ก็ย่อลงมาหาบริเวณสัก EMA 200 วันก็ค่อยเข้าซื้อ นะครับ110 0102นะครับ102ประมาณนี้ Tasco ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับขึ้นไปแล้วยังติดแนวต้านอยู่ ติดแล้วไม่ผ่านเนาะก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมานะครับ ติดแล้วไม่ผ่านก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมา แล้วก็ราคาก็อาจจะมีการพักตัวลงมา ปรับฐานใหม่ได้นะครับ Jmart นะครับ Jmart ก็ราคา อาจจะมี rebound อะครับ อาจจะมี rebound แต่ผมว่าไม่น่าถัวนะ คือตัวนี้เราแนะนำขายแบบต่อเนื่องเลยตั้งแต่หลุดตรงนี้แล้วพูดตรงคือหลุดตรงนี้แล้วขึ้นไปทำ high ใหม่ไม่ได้ก็ขายใหม่ แล้วหลุดตรงนี้ก็ขายอีก นี่ก็ขายอีก คือเชียร์ขายมาโดยตลอดสำหรับตัว Jmart ตามเทคนิคอ่ะผมว่าไม่มีอะไร และราคามันก็ปรับตัวลงมาแบบต่อเนื่องนะ นี่ก็หลุดลงมาหลุด200วันเป็นที่เรียบร้อย ราคาลงมาตรงนี้อาจจะมีจังหวะในการ rebound บ้าง แต่มันถามว่าผมเชื่อว่ามันไม่ทำให้หลุดดอยได้ไง ก็เลยไม่ได้น่าถัวอะไรเท่าไหร่นักนะครับเนี่ยรอบนี้มันอาจจะ rebound ขึ้นมาหา10วัน ตอนนี้ก็อยู่แถบเรนไม่รู้ว่าระยะเวลาจะขึ้นไปเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็คือ10วันก็อาจจะอยู่แถบโซนเป็นที่กว่าจะขึ้นนะก็คง32บาทอะไรประมาณนี้ แนวต้านแรกก็30บาทแนวต้านอีกทีก็32บาท ขึ้นไปก็ต้องดูว่าถ้าโอเคถ้าท่านขึ้นไปท่านคิดว่ามันจะดีขึ้นไปแถบโซนเป็น32หรือ33แล้วมันทำให้ท่านหลุดดอยได้ท่านก็ถัวได้นะครับโดยที่ตั้งไม้ในการไม้ถัวเนี่ยจุด stop loss ของไม้ที่ถัวเข้าไปคือ28บาท แต่ถ้าเกิดว่าโอเคว่าซื้อไปถัวไปขึ้นมา33บาทไม่หลุด ก็ยังไม่ใช่จังหวะในการถัวถ้าจังหวะในการถัวที่ดีรอให้มันยก low ก่อนแล้วค่อยเข้าถัวไม้ใหม่อันนั้นดีกว่า นะครับแล้วมันจะเริ่มแบบโอเคปรับฐานฟื้นตัวขึ้นไปมันพอได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันแค่จะ rebound แรงๆรอบหนึ่ง นะมันแค่จะ rebound สักทีหนึ่งแต่พอมัน rebound เสร็จ มันก็ไหลลงต่ออยู่ดี นะครับฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรประมาณนี้ นะครับ JMT เหมือนกัน นะครับ JMT ก็เหมือนกันนะอาจจะมีการ rebound ไปหา10วันได้นะครับอยู่ที่บริเวณ 49.5 นะครับ KBank อะถัวได้มันหุ้นพื้นฐานเนาะแล้วก็มันอยู่ในกรอบที่ภาพ weekly มันเป็น sideway ไงมันเลยเป็นลงมาด้านล่างถัวได้นะครับราคาก็แนวรับเราอยู่ที่39 139.5 นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ จริงๆเนี่ยเราก็จะมีตอบคำถามให้ กับลูกค้าไอล่าเราบ่อยๆตลอดนะครับท่านใดยังไม่ได้เปิดบัญชีก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้นะครับกับไอล่าเรานะครับโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมว่า downside ตลาดมันจำกัดพอสมควรแล้ววันนี้เราเริ่มเห็นหลายๆตัวนะเราเริ่มเห็น ผลประกอบการหลายๆตัวออกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเห็นหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มดูดีมากขึ้นนะครับหลายๆตัวก็เริ่มที่จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่แล้วราคาตลาดก็เริ่มที่จะ rebound กลับขึ้นแล้วแต่เรามาระวังเดลต้านิดหนึ่งนะ เดลต้าจะมีข่าววันนี้เล่นกันเรื่องของการที่แตก par แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราดูกันหลายๆอันน่ะตั้งแต่หลายๆตัวแล้วเวลาแตก par ทีไร มันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะเล่นกันก่อนแตกพอแตกทีปุ๊บเนี่ยอันนี้มันจากเท่าไหร่นะ1เป็น 0.1 ก็จาก9 900 บาทก็จะเหลือ97อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีจ่ายปันผลอีกฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า น่ากลัวแล้วเหมือนกันคือมันจะลากรอบนี้พอแตกพาเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะจบรอบ นะครับก็เรามาระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับตัวเดลต้าก็ผมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไล่ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องไปเล่นมันก็ได้นะสำหรับตัวนี้เราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นหุ้นประเภทไหน นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก๊อฟเดช จันทร์ไพศาลนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าขออนุญาตลานักลงทุนท่านไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ